เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเวลาพูดถึงรถถังที่อึด โหด ถึก ชื่อ M หนึ่ง A หนึ่ง Abrams ถึงโผล่มาเป็นอันดับต้นๆตลอดครับ โดนยิง โดนระเบิด วิ่งกลางทะเลทราย แต่ยังลุยต่อได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ บอกเลยว่าครับนี่ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดา แต่เป็นสัตว์ประหลาดสนามรบที่ถูกสร้างมาเพื่อรอดให้ได้ก่อน แล้วค่อยถล่มศัตรูให้ราบ ว่ากันว่ารถถังคันนี้คือฝันร้ายของฝ่ายตรงข้ามเลยครับ และนี่คือ M หนึ่ง A หนึ่ง Abrams รถถังที่ถูกออกแบบโดยยึดหลักเดียวคือ ลูกเรือต้องรอดก่อน ไม่ว่าศึกจะโหดแค่ไหนครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ความอึดของ M หนึ่ง A หนึ่ง ไม่ได้มาจากเกราะหนาอย่างเดียว มันซ่อนของลับระดับกองทัพเอาไว้หลายอย่าง บางอย่างถึงขั้นทำให้รถถังยุคเดียวกันต้องอายเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเจาะลึกกันครับ เกราะคอมโพสิตสุดโหด M หนึ่ง A หนึ่ง ไม่ได้ใช้เหล็กหนาๆแบบรถถังเก่า แต่ใช้เกราะคอมโพสิตหลายชั้นทั้งเซรามิก เหล็กและวัสดุลับเฉพาะ ช่วยดูดซับแรงระเบิดและกระสุนเจาะเกราะได้โหดมากครับ กระสุนมาแรงแค่ไหนเกราะก็รับแทนลูกเรือครับ จุดนี้สำคัญมากครับ กระสุนของ M หนึ่ง A หนึ่ง ถูกแยกไว้ในห้องเฉพาะ ถ้าโดนยิงจนกระสุนระเบิด แรงระเบิดจะพุ่งขึ้นด้านบน ไม่ย้อนเข้าหาลูกเรือ พูดง่ายๆคือ รถพังได้แต่คนต้องรอดครับ เครื่องยนต์กังหันไอพ่น ใช่ครับ ฟังไม่ผิด M หนึ่ง A หนึ่ง ใช้เครื่องยนต์กังหันไอพ่นหรือแก๊สเทอร์ไบน์แรง เร็ว เงียบกว่าดีเซล รถถังหนักกว่า หกสิบ ตัน แต่พุ่งเหมือนสัตว์นักล่า เปลี่ยนตำแหน่งเร็ว หลบหนีไวศัตรูตามไม่ทันครับ ระบบควบคุมการยิงระดับเทพ กลางคืน ฝุ่นทราย หมอกหรือฝน M หนึ่ง A หนึ่ง มองเห็นหมดครับ ด้วยกล้องเทอร์มอลบวกระบบคอมพิวเตอร์ เล็งเป้าได้แม่นขณะเคลื่อนที่ศัตรูยังมองไม่เห็นแต่ Abrams ยิงไปแล้วครับ รู้ไหมครับว่าในสนามรบจริงมีหลายครั้งที่ M หนึ่ง A หนึ่ง โดนยิงหลายลูก แต่ยังวิ่งกลับฐานได้เอง บางคันลูกเรือรอดครบทุกคน นี่แหละครับเหตุผลที่ทหารไว้ใจมันเหมือนเพื่อนร่วมรบ ไม่ใช่แค่เหล็ก แต่คือโล่ชีวิตครับ ยิ่งไปกว่านั้น M หนึ่ง A หนึ่ง Abrams ถูกนำไปใช้งานจริงในสงครามใหญ่หลายครั้ง และมีสถิติการสูญเสียจากการถูกยิงโดยตรงน้อยมาก ส่วนใหญ่ที่เสียหายมาจากกับระเบิดหรือการทิ้งระเบิดหัก ซึ่งนั่นยิ่งตอกย้ำว่าถ้าเป็นการปะทะตรงๆ Abrams คือของจริงครับ สุดท้ายแล้วครับ M หนึ่ง A หนึ่ง Abrams ไม่ได้ถูกเรียกว่ารถถังที่อึดโหดที่สุดเพราะโชค แต่เพราะมันถูกออกแบบมาเพื่อเอาชีวิตรอดในนรกของสนามรบโดยเฉพาะ และนั่นคือเหตุผลที่มันยังถูกยกย่องมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ลองจินตนาการดูครับว่าถ้าคุณอยู่ในสนามรบจริง คุณอยากอยู่ในรถถังคันไหนมากที่สุด และคุณเลยครับคิดว่า M หนึ่ง A หนึ่ง ยังสมควรเป็นราชารถถังอยู่ไหม คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยครับ